ได้แนวกินแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า มานี่มา ปาด
กวาดบักอื้อนี่ก่อนนะ
เอาเอาเอานี่นี่ให้น้องน้องจัดการซะกันนะ ปาดหยอดทอแขนอีหลีขอบ่ได้ตัวเจ้าเลยนี่พุ่นน่ะอุ้ยเด็ดดังบัวบัวหมากมันข่อยก็สิเอา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาดแดน
บักอือบักอือ
บักอือสีขาว
บักอือสีขาวบักอือสีเหลือง
บักอือสีขาวบักอือสีเหลืองบักอือสีเขียว
อือสีเขียว
อันนี้บักอือสีสี
พุ่นบักอือสีสีตั้งโกโจดเกเจดแบบบุ้ยพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างทั้งพุ่นดอกไม้ผู้น่าเอ้ย ผู้น่ะดอกไม้เดี๋ยวสิพาไปรีวิวพาไปเบิ่ง
เออ ค่ะดอกไม้พ่อแม่พี่น้องค่ะ
ว่าสิพาอันมาเก็บบักอืออ่อนเขาเจ้าตัดถิ่มเบิดแล้วว่าสิขอเจ้าของเพิ่นเพิ่นใส่เก็บบ่ถ้าบ่ให้เก็บก็สิซื้อเอาพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนาะบ่ได้ยากพ่อแม่แต่เขาสิถิ่มแล้ว
เขาสิทิมแล้วบ่ให้เก็บก็สิหัก
ไปเดี๋ยวไปคุยกันมาได้ไหม
ไปพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเบิ่งนี่บักอือสีสีอันนี้เอาไว้ประดับมันบ่ใหญ่
นี่ประดับมันต้องไปประดับหน้าบ้าน
อืม อืมนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่หน่วยละยี่สิบโคนจ้ะนี่ลูกสีขาวน่ะยี่สิบห้าลูกสีเขียวก็ยี่สิบห้าอันนี้ก็ยี่สิบห้าโคน โอ้ยเขาไถทิ้งหมดแล้ว ไถทิ้งเลยเหรอคุณแด้เพิ่น
<laughs>
<laughs> เหลือไว้ให้เก็บมั่งนะ นั่นน่ะลูกลูกเขียวๆแบบนั้นเขาก็เก็บ
หน่วยไงเขามันอันนั้นมันแกสลักเขา
มันหน่วยใหญ่เออไว้ถ้าแกสลักอันนี้อินสตึกสามสิบทูห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
อืม
หนึ่งหน่วยสามสิบสองหน่วยห้าสิบ
อันนี้กินไปแต่เขียวหักจ้ะ
อันนี้มันสิกินไหวอยู่บ่พี่น้องแบบนี้เขาเอามาจากหมองอื่นได้พี่จอยเพราะหมองนี้เขาปลูกแต่แบบนี้
นี่เข้ามามือละพุ่นเบิ่งรถคนเขาแน่น
เออ แม่นเขาเอามาจากหมองอื่น
แม่นบ่บ่แม่น
อุ้ยเด็ดเลอเพอร์เฟกคือว่ามันอยู่ข้างในอยู่วะ เออเขาไถถิ่มมังสันเลยนะ ไปซอยเขาเก็บบักอือถ้าไปใหญ่ปะ ปะ
<laughs>
ไปซอยผู้บ่าวเก็บบักอือ
เจ้าน่ะไปซอยลูกเขยเจ้าน่ะเก็บ
คุณลูกเคยแพทย์คุณพ่อแม่พี่น้องยายจอยแล้วสิจองไว้อันแล้วจองเป็นเคยหลานเคยเล่าแล้ววะ หลานเคยให้ลูกสาวเล่า
ถ่ายรูปให้เราแน่นะ
อันเอ้ยยกหน่วยนั่นให้น้องเบิ่งแน่หน่วยใหญ่ๆนั่น <laughs> หยอก
ว้าย มึงสร้างบอกกันในซิมบักพริกพ่อแม่พี่น้องเลย
หยอก <laughs>
เมื่อท่านพี่สุวรรณบอกว่าซิมบักพริกเมาบ่สร้างไปซิมบักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่ออยากให้จ้ะ ควันดอกหูว่าสันตั้งแสบใส่
โอ้ย ว่าจะให้เอื้อยยกหน่วยใหญ่ๆโซ่พี่น้องบ่แม่นบ่แม่นสามสิบสี่สิบโลพุ่นบ่เนี่ย
เพิ่นเพิ่น
นั่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเฮ้ย คุณน่ะเจ้าของสวน ข่อยบ่ได้ขออนุญาตเจ้าแล้วเพราะว่าข่อยขอเจ้าแล้วมื้อนั้นเจ้าจำข่อยได้บ่ไปงานไปเว้ากับเพิ่นเถอะปะไปขอหน่อยหน่อยปะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอื้อยคอยเอื้อยคอยแล้วกำลังจีบจีบหลานเขยไว้ให้หลานสาวเล่า <laughs> มันกำลังขอเบอร์โทรศัพท์กันเพราะว่าหยังเพิ่นเพิ่นว่า พวกแพทย์สีขอเก็บเนี่ยของพวกนี้นี่ เพราะว่าพวกแพทย์สีขอเก็บเที่ยวนาสิเอาของมาฝากเพิ่นคุณน่ะผู้บ่าว นี่ ตอนนี้เนี่ยเอื้อย
อยู่กันติดกันกับอันนั้นพักกันผมเลยเห็นบ่ต้นผักหอมจนเฒ่านี่
อืม เออเอาไปฝากเอื้อยเจ้าแน่เนี่ย
เฮ้ยไล่ขามาเก็บเอาโลด
<laughs>
บ่หอบไปเด้อมื้อนี้มันค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เจ้าอยากเจ้าก็มาเก็บเอายายน่า
เนี่ยเห็นบอกเขาเก็บเบิ่งเบิ่งเขาเก็บ
เจ้าเห็นบ่หลานเคยข่อยเฮ็ดงาน
หลานเขยทำงานดีมากลูกเขยผู้ใดเพิ่นลูกเขยแพทย์พี่น้องหลานเขยยายจอย เรามากเรามากแล้วว่าเราอยากให้จองไว้ให้หลานสาวเรา หน่วยใหญ่ค่ะ เพิ่นอนุญาตเท่าแล้วแม่นบ่
อนุญาตค่ะ
<laughs> บัดนี้นี่
บอกว่าจังซี่พากันเก็บเอาโลดอันแบบไหนที่เธอบอกเก็บอย่างไรพากันเก็บเอาโลด
เออเขาบอกให้เก็บเอาก็พี่จอยแล้ว
เอาเธอเข้ามาไปเอาถุงมาเก็บเอายอดมันเนี่ย
เอาเอื่อยมีถุงบ่น้องบ่มี
ถุงกระใส่อันกระตาเจ้าหันเด้ แบวกระตามาเก็บเลยเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่คุณน่ะ
เนาะเนาะเอื้อยเอาก็สิบ่เก็บน้ำกันบ่คะ
ก็เก็บอยู่
สิให้น้องไปเอากระตาบ่ไปเอาน้ำกันไปไป
ไปเอากระตา
พูนนะเอื้อยข่อยแล้วกำลังเก็บอยู่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เพิ่นอนุญาตแล้วเด้อจ้ะเด้อเก็บได้เลยจ้ะ อันไล่
เจ้าพ่อร้านเจอร้าน
ไล่ลูกเขยไอ้ไล่ลูกเขยแพทย์หลานเขยยายจอย
ร้านเคยลำดวน
โอ้ยจะแม่นเราคัก
โอ้เพิ่นว่าจะได้ยังก็เก็บเอาเพิ่น
<laughs> แล้วย่านเราบ่ได้มากอันลูกสาวเด้ เพิ่นย่านเพิ่นตัว
เจ้าพ่อร้าน
พ่อแม่พี่น้องนี่สิเอาไปไว้ถ้าใส่แกงเห็ดเนาะเอื้อยเนาะ
ย่างไปหาเขาเขาละจำเจ้าของมาได้
<laughs>
ถามเขาเขาจำฉันได้บ่เขาบอกเขาเมื่อไหร่ฉันมาอยู่บ้านนี่โอ้จำได้คนละ
นี่ผักอันนี้พ่อแม่พี่น้อง
คือเก่านี่แหละจำได้แล้วจำได้แล้วเพิ่นว่า
ผักก็งามงามเดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเก็บผักเนาะเอื้อยเนาะ
อุ้ยเธอมาเบิ่งว่าฉันเก็บเอาแบบไหนเธอมาเบิ่ง
เอื้อยเอื้อยเก็บแนวใดน้องสิหาเลือกเอาแต่อันงามๆ
เจ้าบ่ต้องไปเลือกเลยเจ้ามาเบิ่ง
ใส่
การเก็บของใจควรแล้ว
ใส่เอื้อย ปอดยอดแหม
บ่บ่แม่นแต่ยอดธรรมดาเด้อน้อง
น้องก็สิเอายอดงามๆเหมือนกันแหละเอื้อย
บ่เจ้าเบิ่งยอดใหญ่ดูพุ่นน่ะ
บาดมีหมาพร้อม
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
พ่อลูกเคยใจดีละมื้อนี้ร้านเคยใจดี
ลูกเขย หลานเขย ลูกเขยหลานเขยเพิ่นเฮ้ยจะแม่นเล่าคัก
แทนที่สิเอากระบุงใหญ่มาบ่เอากระตาหน่อยมาบ่นี่
ย่านเพิ่นว่า <laughs> บ่เป็นหยัง
โอ้ย เพิ่นบอกว่าเก็บเอา เก็บเอาอยากได้หยังก็เก็บเอาเพิ่นว่า
บ่เป็น บ่เป็นหยังเดี๋ยวน้องไปเอามาใหม่บ่เป็นหยังเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเบิ่งทางพี่ทางพี่มันมีแนวติดพร้อมพี่
แม่นแม่น อยากได้อันใดก็เอาแล้วว่ามันบ่จัดเต็มเพิ่น
เก็บเอาแล้วว่า
แล้วว่าเธอสิเอาฉันใดเธอสิเอาแนวใดก็เอาโลด ก็สิเก็บส่วนตัวบัดนี้
จงเพิ่นตี
โอ้ยบ่จงไว้ให้เราแล้ว จงไว้หยังเราก็สิไถถิ่มเนาะ
ทีมันแล้วเขากำลัง
เพิ่นกำลังไถถิ่มแล้วว่าอยากได้หยังก็พากันเก็บเอาว่าซั่น
น้องๆเอากระตามาพี่มีเงินเขียวอยู่สิ
เอา มามาเอี้ย
มันต้องเสี่ยงยากเพราะเขาบอกว่าจะไปยังก็เก็บเอา
บ่เสี่ยงแหละ
บ่เสี่ยงจ้ะมันบ่เสี่ยง
เก็บให้เห็นเห็นเลยหน่วยนี้มันเหลืองแล้วไม่เอานะเอี้ยเนาะ
พี่พี่มาเบิ่งของเอียพี่น้อง
ใส่
พี่จะมาเบิ่งเจ้าพี่จะมาเบิ่งแจ็คพอตอันพี่เจ้าเห็นบ่นี่
เอ้าโอ้ วาย วาย
พี่เห็นบ่พี่
เอ้ยเอาเอาเก็บเก็บเอี่ยจ้ะเก็บเก็บเอี่ยเอี่ย
อืม พอแจ็คพอตบ่ปะนี่เอาเอานั่งตำตอไม่ติงอะไรก็เพราะว่านั่งตำตอนะ
เก็บเลยเอี่ยเก็บ <laughs>
ไม่ติงไม่เออไม่อานเพราะว่าต้องนั่งตำ
อุ้ยเอี่ยเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาค่อยมาเก็บเนาะคันใกล้ๆพี่หน้าสิมาเฮาค่อยมาเก็บให้เพิ่นเนาะนี่
แม่นแม่น
นี่ผักต้นนี้หลายหลายพี่น้อง อันผักอีหยังก็ ผักอันคือกันกับที่แพทย์เก็บมันคนละชนิดกันได้เอี่ยกับที่เฮาเก็บ
แล้วก็ตองกวางตุ้ง
เออคนละชนิด อันนี้มันเป็นขอต้นลาดิเซอร์นะแม่ จะแม่นเรางามงามเลยต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเฮาคอยสิพามาเก็บใหม่นี่ยุ้ยงามคักงามแน่ เพราะว่า ต้องดูเมนูในหัวไว้ ต้องดูเมนูในหัวไว้ จ้ะ
ทีนี้เอาเนื้อกินมาฝากปฏิยามเก้าปฏิข้อหาแม่
<laughs> ว่าสิว่า อุ้ยเอี่ยหน่วยนี่มันละใหญ่ใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาของเพิ่นอยู่ดอกมั่งนี่นี่ เฮาเอาหน่วยหน่อยๆพ่อพี่หน่วยใหญ่ๆก็หลายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาของเพิ่นนั่นแหละ
เอาสปริงโยมาฝากปฏิข้อหาแม่เฒ่าปฏิ แม่เฒ่าปันได้เสียโอนสปริงโยมาฝากอีกปฏิยามเก้า
ข่อย เอามาฝากข่อยอีกแน่พอติ
มาฝากไว้เนี่ยเมื่อไรเจ้าเสียนท่านมากไปเตรียมพื้นที่ไว้ปัจจุบันได้
<laughs>
มาเก็บมาเด้อปัจจุบัน โอ้ยน้องเอ้ย
จ้าเอี้ย
น้องมาเบิ่งทางของเหี้ยเบิ่งเนี่ยน้องว่ามันคักบ่นี่
คัก
เบิ่งเนี่ยนี่เบิ่งเนี่ยนี่
เอาหลายๆเลยเอี้ย
แกงแซ่บนี่
บ่ได้ <laughs> บ่ได้หูบ่ได้บ่ได้บอกเอี้ยว่าเอี้ยอย่าเอาเอี้ยเอาหลายๆเลยว่าซั่น
เกี่ยวหลายๆไว้ หลานเคยเขาบอกว่าเก็บเอาอยากได้ยังก็เก็บเอาคนละ
เว้ย เราว่าอยากได้แนวใดก็เก็บเอา เราคือเป็นตาหักแท้
หลาย
อืมน้องก็ได้คือกันนี่
อืมงามแต่ละ
หน่วยน้อย
คักขนาดที่มัน
ร้านลูกเคยเห็นภาษีว่าเอ้าแม่เฒ่าคือว่ามื้อนั้นว่ากินบ่เป็น
นั่นนั่นลูกมันน่ะ
แม่เฒ่าลืมไปว่าซั่นว่าแม่เฒ่าก็กินเป็น
โอ้แม่เฒ่าก็ไปศึกษามาแล้วเขาว่ากินแซ่บก็เลยมาอีกละมื้อนี้เรื่องของเรื่อง
เออ เออ มื้อนั้น มื้อนั้นลูกเคยว่า มันกินบ่แซ่บ บ่แซ่บจังได๋ลูกเคยแม่เฒ่าฟาดเรียบ
แม่เฒ่าตั้งชื่อให้พ่อฝากพ่อ
แม่เฒ่าตั้งชื่อแล้วก็ฟาดเรียบนะ บอกไว้ก่อนนะ
แซ่บ
ลูกเคยก็สิว่าห่วยพ่ออนุญาตนี่แม่เฒ่าพากันเอากระตามาเก็บ
สองเท่าเนี่ยกระตาลงเลย
จัดเต็ม เฒ่าสองเฒ่าแล้วจัดเต็ม
อะไรได้พาพ่อแม่พี่น้องมาหาจับเห็นในป่า
บ่ได้ หุ่นเบิ่งหน่วยบักอื้อเว้ย
ปวดพ่อบอกง้อบักแตงเนาะ
เดี๋ยวสิอุดหนุนเพิ่นอยู่เดี๋ยว
เหลืองปอดจะเลยพ่อแม่พี่
เดี๋ยวสิอุดหนุนเราอยู่สิซื้อดอกไม้เราอยู่
แม่นอยู่
สิซื้อดอกไม้เพิ่นอยู่
แม่ยามากก็มาซื้อดอกไม้อยี่นี่เด้อไปจ้างแม่ยาน่ะ
แม่นจ้า เดี๋ยวพาเก็บบักอื้อแล้วสิพาไปเก็บดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ จะพาไปซื้อดอกไม้ลูกเขย จ้ะ พาไปซื้อดอกไม้ลูกเขย แม่หยังก็ใหญ่ อืมยอดแม่พี่น้องไปตะอ่อนซ่อนครับ เขาก็กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ทั้งผุนเฮาก็เก็บ เก็บลัดหนาเขาอยู่นี่ อืม โอ้ย อันนี้แล้วอันนี้มือเฮาแหม นี่ยอดแล้วแหมพี่น้องเอาไปออมเอาไปแกงมันก็แซ่บ ดอกน้อยๆจังซี่นะ มื้อนั้นยายจอยเราเอาดอกไปแกงก็แซ่บเนาะ งามค่ะพี่น้อง วันนี้พามาเก็บยอดบักอือนะจ๊ะเก็บยอดบักอือหน่อย เก็บยอดเก็บ เก็บหมากอือหน่อย ไปไว้ออมไปไว้แกงใส่แกงเห็ด เอาหมากหน่อยๆมันนังสีนะมันแสบพี่น้อง ยายจอยว่าเครื่องกับตาหน่อยมาแทะเกรงใจลูกเขย อืมเพีย เจ้าไปสายยายลำดวน ทั้งพี่ก็หลายคักเพียน่ะพี่น้องอุ้ยพี่หน่วยนี่ไปเต้าเมื่อเนาะนี่เนาะอุ้ยไปเต้าไปแกงแสบคัก <laughs> ขั้นแขวไหม ขั้นแขวบักอื้อ อุ้ยผักอันนี้ก็เลิศเลอเพอร์เฟกคักนี่ ผักอันนี้ก็จะแม่นโพดนี่ เดี๋ยวมาจัดกับยายลำดวนเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวมาจัดกัน โอ้ยผู้น่ะยายจอย ผู้น่ะแม่นเบิดตัวนั้น อู้มันก็ใหญ่เติบอยู่ สงสัยทั้งผู้น่ะเป็นเป็นอีกสีหนึ่งมั้ง มันก็ใหญ่คักอยู่ พี่น้องจ้าพี่น้องใหญ่มาหาน้องใหญ่ยอดท่อแขน
เอาพ่อแข้งคุณบ่
มาดิมา
เปล่าเอาเปล่าไปกวาดบักอื้อหน่อยนี่ก่อนนะ
ปาด เอาเอาเอานี่นี่ให้น้องน้องจัดการซะกันนะ ปาดยอดท่อแขนอีหลีเขาบ่ได้ตัวเจ้าเลยนี่พูน่ะอุ้ยเด็ดดังบัวบัวหมากมันข่อยก็สิเอานี่ ลูกเขยข่อยอนุญาตแล้วข่อยสามารถสิจงไว้ให้เจ้า
หัวเอาหน่วยนี่เนี่ยประสัน
เป็นหยัง
นี่เหมือนกันนี่
<laughs>
เอาไม่ดีกันได้
พี่น้องยอดก็งามหมากก็งาม สุดยอดอีหลีจ้ะ
เอาไปเห็นมัน ด่าน้องกล้องกันเถอะ
ว่าจังได
เบิ่งหน่วยนี่ งัดกับว่าติงแพทย์เลย
โอ้ย
งัดกับว่าติงพ่อแม่พี่น้องประมาณห้าสิบโลพุ่นละ
นี่แม่อยากได้หน่วยนี่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาหน่วยใหญ่ๆสิเอาไปนำเดี๋ยวสิซื้อเอานี่ เนาะใหญ่เนาะ
หน่วยบักเสือเป็นไง
เดี๋ยวสิซื้อเอาน้องเก็บเลยเด้อกันนะคันว่าซื้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปหนึ่งกินใส่ปลาพี่น้องเอ้ย มันสิแซ่บอยู่ อุ้ยหมากเพิ่นหลายหลายใหญ่เอ้ย หมากอ่อนนะแม่ น้องน้องชาจะไม่สนใจยอดแล้วน้องชาจะสนใจแต่หมากเขาแล้วเนี่ย น้องสนใจหมากเขาอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยพี่น้องจ๋า เอาหมากจังสีก็ได้เนาะ
หลายเป็นหนึ่งใส่
แมน
ใส่เห็ด
หนึ่งใส่ปลาใส่เห็ดแกงออมต้มได้เบิดต้มเจิงต้มจืดได้เบิดละเอียดจ๋า ได้หมดถ้าสดชื่นนะนะ
ได้หมดทุกคนชื่นต้มข้าว
อืมนี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งมาดามเก็บกองไว้
ในหม้อเดียว
งามสุดยอดเลย
ผู้คนเขาเจ้ามาซื้อก็มาซื้อตู้ไข่เก็บตู้ไข่จะเก็บ
หมูข่อยเก็บหมูข่อยบ่ได้ซื้อเด้อหมูข่อยเก็บฟรีแต่ว่าหมูข่อยแต่ว่าเอี้ยสวยข่อยสิเฮ็ดสปริงโรลมาฝากเพิ่นเด้อ
เออมาฝากร้าน
แล้วสิมาฝากร้านเขยแล้วนะ หาอย่างนี้ได้ที่ไหน
เอาไปไหนก็ไม่เข้าใจดีปาน
หมดแล้ว
ร้านเคยใจดีพ่อเฒ่าทั้งใจดีนะมาตัวนี้
เบิ่นหัง
เอ้า
<laughs>
ไปไหนกันนะพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอีหลี นี่พี่น้องเอาต้นนี้น้ำเนาะนี่ เอาน้ำ ยอดต้นนี้ไหม เก็บกองไว้เดี๋ยวให้เอี่ย น้องเก็บกองไว้นี่เด้อใหญ่เด้อ นี่น้องอยากได้หน่วยใหญ่ๆนะมันละ เดี๋ยวเดี๋ยวสียกไป
มันใหญ่โพดนี่น่ะ
เนี่ยนะมันโอ้ยมื่อนั้นที่แกงกับหน่วยจังสั่นได้เอี่ยที่
อืม
ที่เฮาซื้อเอานะ อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อืมจังไดคือจังได
ตีนเหยียบไปน้อง
เอี่ย
ขอไปจับบางนึงมันระบาดมือมันละเจ็บ
มันระบาดนี่ละนี่มันระบาดมือน้องนี่
อืม
อุ้ยเอาพุ่นอยู่พุ่นก็มีเอี่ยจ้ะ สุดยอดอีหลีเอ้ยเอ้ย
บ่ได้ใส่ถุงมือมามันระบาดใช่ละน้อง
นั่นละกองหันละเอี่ย อึ จัดหนักจัดเต็ม ของฟรีมีในโลกเขาว่า <laughs> พี่จอย จัดหนักจัดเต็มของฟรีมีในโลก พี่น่ะอุ้ยก้อนนี่เนี่ยไปตายายหน้ามาปล่อยให้เราเก็บเอาคักเนาะ พักกันนั่นไหมใช่ไหมมันคักไหม ของฟรีมีในโลก นั่นล่ะ อยาก อยากให้เล่ามาลาวเอาเนี่ย เนี่ย พี่หน้า บิ๊กมาม่าแล้วมักผักแบบนี้พี่น้องเพิ่นมักมัก โอ้ยพุ่นนะแมนเบิดเลยเด้อพี่น้องข้างใต้พุ่นนะ แมนเบิดเลย อืม กินเป๊ปซี่แล้วเลยเพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวอยู่
ลูกเคยกำลังเก็บเกี่ยวอันหมากแม่เฒ่า
แม่เฒ่าก็กำลังซอยเก็บ
แม่เฒ่ากำลังซอยอันทำความสะอาดป่าไปพร้อม
<laughs> เข้ามาเพิ่นก็มาถามเขาคือคือเนาะเฮาสองคนให้พวกฉันซอยหยังบ่บ่บ่ว่าซั่น <laughs> ถามปันหูจักเขาก็หูจักอยู่ซั่นล่ะสีสกังเนาะจากครั้งที่แล้ว เดี๋ยวจ้ะ
ถามไปสั่นแล้ว
อืม
คนไทยใจดีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนั่นนี่
ใจดีนั่นแหล้วพุ่นนะอุ้ยเอื้อยข่อยในกระตานี่งามเนาะเอื้อยเนาะ
ก่อนที่ ก่อนสิมากันเก็บของเขานี่ ก็ถามเขาก่อนคุยกันก่อน
ถามแล้วเนาะ ถามแล้วเนาะบ่ถามจังได
แต่มันเรียบร้อยเดี๋ยวความมีน้ำใจ
แมน
ถามเขามีการมาซอยกันฉันซอยหยังบ่พุ่นเด้
มันได้เพิ่นน้องพี่น่ะ เจ้าหูบ่นี่จักโลนี่ อุ้ยยอกบ่ขึ้น <laughs> พี่น้องแพทย์บ้านนี่มันบ่แม่นเจ็ดสิบโลพุ่นบ่เอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งกอดเกือบบ่หุ่มว่าแม่นเจ็ดแปดสิบโลพุ่นล่ะอุ้ยจะแม่นใหญ่ผู้ใดสิเอาไปสลักจังซี่เนาะมันใหญ่โพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไป พาเบิ่งบักอื้อนำแล้วก็พาเก็บนำเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งหน่วยนี่จะเป็นงามคักนี่ หน่วยนี่งามงามโอ้ยแล้วคือโลมอุ้ย โลมโลมพ่อแม่พี่น้อง มันมันบ่แกนแหม แสดงว่าบ่แกนแสดงว่าใส่บ่ได้เดี๋ยวมันบีบที่เฮาเก็บนะบ่ได้บ่ได้ใส่บ่ได้มันโลมแสดงว่ามันเหี่ยว <laughs> โอ้ยจะแม่นเพิ่นปลื้มร้านเคยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่หยุดพี่น้อง เพิ่นเว้าอยู่หันละเพิ่นเว้าบ่หยุดเพิ่นว่าร้านเคยเพิ่นว่าเก็บเอาโลดอยากได้หยังก็พากันเก็บเอา จะแม่นเล่าขาก อื้อนี่เก็บอีหลีแล้วนี่ เก็บจริงๆจ้ะเก็บจริงๆไม่ได้เก็บเล่นๆ
เรามาเก็บอีก
ไปไป จัดต่ออีกสักหน่อยลูกเขยลูกเขยกลับบ้านไปแล้วผู้ใดเพิ่น
ลูกเคยทำตั้งแต่ตีห้าหกสิบ
ลูกเขยบอกไม่เท่าแล้วค่อยกลับบ้านแล้วเด้อเจ้าเก็บไปเลยโอเคจ้า ได้เลยลูกเขย แม่เท่าจะจัดการเองจะเก็บ
ก็หอบมาเลยนะมันล้นแล้วนะ
โอเคจ้าไปเราไปเก็บดอกไม้กันเถอะ ไป ไปไป พอแล้วพอแล้ว <laughs> เพิ่นเสินเบาไทยกันพี่น้องเลยเจ็บกกลิ้นจังเลย <laughs> ม้วนม้วนจ้ะ อลังการงานสร้างค่ะเนาะ สุดยอดจริงๆเลย เจ้าเบิ่งนอนเองเลงอังลางอยู่นี่พุ่นนะ เห็นบ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แนมไปทางใดกับพุ่นนะ สองสองหน่วยนี่นี่ร้อยโล สองหน่วยนี่ร้อยโลพอดีร้อยกิโลหนึ่งพอดี ร้อยโลร้อยโล นี่ล่ะ นี่กี่โล นี่เดี๋ยวเขาก็สิมาเก็บเกี่ยวทั้งนี้ลูกบ่ค่อยมันจะเป็นสีคุขะจังสีเนาะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แหม อืมยอดมันจังสีก็เป็นตางามอยู่นี่เป็นตาเอาอยู่ แต่ว่า บ่ท่านเอาอ๋อเอ้ย แมนอยู่สีขาวอยู่ทั้งพี่พี่ นี่ แพทก็ว่าอยู่เห็นเขาเอาสีขาวมาว่างสีขาวมันอยู่ทางใดนี่พ่อแม่พี่น้องต้นนี้มันเป็นสีขาว แมน เต็มอยู่พุ่นน่ะ อันนี้สีขาวเด้อจ้ะเด้อเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อืม อืมสีขาว มีสองสี มีทุกสี มีทุกแบบ เนี่ย มาเบิ่งหน่วยอ่อนสีขาวเด้อบัดนี้พี่น้องแพทย์สิพามาเบิ่งหน่วยอ่อนสีขาวเพิ่นสิเป็นนี่จังซี่น้อยๆเพิ่นสิเป็นสีนี่ นี่ หน่วยอ่อนสีขาวมันเป็นสีเหลืองตัวล่ะ บ่มันบ่แซ่บบ่ มันแซ่บบ่
หน่วยหวานหน่วยบ่หวานเลยเนาะ
อันนี้นี่มันเพิ่นมีหน่วยน้อยมันคือกันเนี่ย
สีขาวมันน่ะบ่
จ้า โอ้ย <laughs> โอเคถ่ายให้เบิ่งก่อนใหญ่ว่าให้เขาถ่ายก่อนเขาค่อยมาเอาว่าซั่น <laughs> เราเว้าดีดีปาดหน่วยนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งยักษ์ใหญ่ขนาดเลยเบิ่งเบิ่งพี่น้องหูบ่นี่แพทย์ว่าประมาณสามสิบสี่สิบโลพุ่นล่ะนี่คือหาสิบโลพุ่นน่ะเนี่ยอุ้ยหน่วยบ่ใหญ่บ่เริ่มเลย ฟักทองยักษ์ใหญ่นะจ๊ะมีทุกสี สีขาว พุ่นน่ะสีออกเหลืองๆนวลๆอยู่ทางพุ่น พุ่นน่ะมันก็สิเป็นเพิ่นเขาเฮ็ดแยกสีไว้เนาะ แต่สีเหลืองสีส้มเนี่ยที่นอนเองเลงอ่างลางอยู่พุ่นทั้งพุ่น สุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย นี่ดอกเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะนี่เนี่ยเนี่ยดอกเพิ่นสีเหลืองเห็นบ่ ดอก ก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อืม สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า สุดยอดสุดยอดนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งบักอือพามาเก็บบักอือเด้อจ้าเด้อ เจ้าของสวนใจดี เอ้าเจอหมากอะไรเนี่ยเขาเรียกหมากอะไรอะ หมากอีหยังนี่ หมากอีหยังน้อยยายจอย กินได้บ่หมาก <laughs> กินได้บ่ละเอียด จ้ะ มันเริ่ม อันนี้เริ่มตายแล้ว เพราะว่าเขาก็เริ่มตัดต้นมันนั่นนะพี่น้องเพราะว่าถ้ามันได้ขนาดแล้วเขาก็ พ่อเขาก็ตัดต้นตัดต้น เขาก็เก็บเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ นอนอิงเลงอังลางอยู่ งามหลาย ไปเบิ่งหมองหันดูไปตาเอาได้จ้ะ อือเหลืองเหลืองอลามงามตามากพี่น้องจ๋าพี่นะเฮ้ยเป็นธงเลยนะคะ มายกเอาเด้อพี่น้องจะเอาหน่วยใด ก็จะป้าพ่อแม่พี่น้องเอาหน่วยหน่อยเพิ่นนี่ล่ะ อืม ปีที่แล้วแพ้กับพี่จอยกับพากันมาเก็บกับเขาก็ไถถิ่มจังสี่ละจ้ะเพราะว่าเขาไถแล้วเขาก็บ่เอาแล้วเขาก็บ่ให้เก็บ คือกันกับ ปีที่แล้วที่แพทมาเก็บกับพี่จอยแต่ปีนั้นน่ะบ่พอเจ้าของปีนี้พอเจ้าของ พอสองรอบสามรอบเลยจ้ะ จนว่าหูจักกัน เจอกันบ่อยจนรู้จักกันเนาะ จัดเต็มไปเลย จะเอาไปไว้ถ้าต้มจืดไปไว้ถ้าแกงกิน ออมแสบสุดยอด เอาหมดเลยแล้ว มันงาม ไหมล่ะถ้าเห็นมองใดสวยๆ อุ้ยพี่น่ะหน่วยบักไงหนึ่งนอนเองเลยเคาะ มันมันมันข้างในมันบ่ได้เป็นคือบักอือบ้านเฮาเด้อตัวนี้ถ้าเป็นแกนน่ะจะแม่นงามเฮ้ย อันต้นอันนี้จะแม่นหลายจะแม่นงาม เฮ้ยพี่น่ะหน่วยหน่วยนี่พี่น้อง นี่ดึงจนหัวสั่นหัวค้อนเบิด เอายอดมันนำ เสียดายเขาสิไถถิ่ม ต้องเก็บ นี่โอ้หน่วยนั่นไหม อุ้ยหน่วยนี่ ข้างในพี่อีกพี่น้อง นี่ เห็นบ่จ้ะงามงามเห็นบ่ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อจ้ะเด้อ ได้แนวกินแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิไปซื้อหมูสิต้มจืดเพราะว่าอันแพทย์สิเดินทางไปไปเอารถกาแฟมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ สิไปต้มจืดกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคือสิแซ่บ เนาะผัดใส่ไข่ก็คือสิแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจากลาไปด้วย ดงบักอื้อของเฮาเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าสุดยอดสุดฟินอีหลีบางทีล่ะโอ้ย พามาลุยดงบักอือเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดมาโชคดีมาเจอเขาเจ้ากำลังเก็บเกี่ยวพอดีเฮาก็ได้เก็บเพิ่นบอกเพิ่นว่าเก็บไปเลยเธอสิเอาแบบใดเอาไปเลยว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดฟินพ่อแม่พี่น้องจ้าหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิฟินนำแพท Madam Head Mushroom กับ Enjoy Lifestyle Denmark เด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ก็ลาไว้ซ้ำนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อบ่ได้ว่าสิพาเมื่อได้สิพาไปซื้อดอกไม้ไปเก็บดอกไม้ดอกไม้เพิ่นก็งามงามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อปลอดภัยจ้ะเฮงๆรวยๆจ้า